ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง United Solar Power นะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์มาฝากกันครับ ในเรื่องของไดโอด-บายพาสนะครับ ก่อนการรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางเราครับ ครับตัวไดโอด-บายพาสคืออะไรนะครับ และทำไมจำเป็นจะต้องมีอยู่ในแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก่อนอื่นก็คือตัวไดโอดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับขนาดเล็ก ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ทางเดียวนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็พบได้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าแทบจะทุกชนิดเลยนะครับ รวมถึงภายในตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเราด้วยนะครับ ซึ่งตัวไดโอดตัวนี้เนี่ยก็จะถูกติดตั้งอยู่ในกล่องต่อสายนะครับที่เป็นสีดำด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีไดโอดอยู่ 3 ตัวนะครับอยู่ในกล่อง 3 กล่องดังภาพนะครับ ตัวไดโอดเหล่านี้หรือไดโอด-บายพาสก็คือมีหน้าที่ตามชื่อเรียกเลยก็คือบายพาสนะครับหรือยอมให้กระแสไฟฟ้าข้ามได้นะครับ โดยกระแสไฟฟ้าจะข้ามผ่านเซลล์บางส่วนที่ผลิตกระแสไฟได้น้อยหรือไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการถูกบัง ซึ่งการถูกบังบางส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปในการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้าที่มาจากวงจรอื่น ซึ่งไดโอดตัวนี้ก็จะส่งผลให้ช่วยลดผลกระทบเรื่องการสูญเสียกำลังไฟนะครับ ในกรณีที่แผงโซลาร์เซลล์ถูกบังเป็นบางส่วนได้นะครับ ทีนี้ตัวไดโอด-บายพาสทำงานอย่างไรในแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากในภาพนี้นะครับก็จะมีโครงสร้างของแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ดูนะครับ ซึ่งจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ Half Cell นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ประกอบไปด้วยเซลล์ 144 เซลล์ก็คือฝั่งละ 72 เซลล์ ทีนี้การทำงานของไดโอด-บายพาสเนี่ยก่อนจะติดตั้งไดโอดลงไปเขาก็จะมีการแบ่งกลุ่มเซลล์เป็น 3 กลุ่มนะครับดังภาพ โดยแต่ละกลุ่มก็จะมีไดโอด-บายพาสควบคุมกลุ่มละ 1 ตัวนะครับ ซึ่งในสภาวะปกติที่ไม่มีการบังแสงใดๆทั้งสิ้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ในแต่ละกลุ่มก็จะไหลผ่านวงจรนะครับ ข้ามกลุ่มไปตามปกติ โดยไม่ไหลผ่านตัวไดโอด-บายพาสทั้ง 3 ตัว สาเหตุที่ไม่ไหลผ่านก็เนื่องมาจากว่าแรงดันไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยขั้วบวกขั้วลบจะมีทิศทางกลับขั้วกับตัวไดโอด-บายพาสตลอดเวลานะครับ ไดโอดก็จะไม่นำกระแส ทีนี้เมื่อเกิดการบังนะครับ หรือมีเงาไปบังตัวแผงโซลาร์เซลล์บางส่วนนะครับ กระแสไฟฟ้าในกลุ่มที่ถูกบังเนี่ยก็จะลดลงเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งความสามารถในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ได้น้อยตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวขัดขวางการไหลของกระแสไฟฟ้าที่มาจากเซลล์กลุ่มอื่นนะครับ ซึ่งเซลล์กลุ่มอื่นนั้นเนี่ยยังคงผลิตไฟได้ตามปกตินะครับ ซึ่งการขัดขวางการไหลของกระแสตรงนี้เกิดเนื่องจากว่า วงจรทั้งหมดเป็นการต่อในลักษณะที่เรียกว่าอนุกรมนะครับ ดังนั้นเพื่อลดปัญหาเหล่านี้ การดีไซน์ของตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีการติดตั้งไดโอดบายพาสเข้ามาในแต่ละกลุ่ม เพื่อช่วยที่จะสร้างเส้นทางสำรองนะครับให้กับกระแสไฟฟ้า ให้กระแสสามารถไหลผ่านได้นะครับ เพราะว่ากลไกการทำงานก็คือเนื่องจากกระแสไฟฟ้าเนี่ยอาจจะได้ต่ำลงนะครับ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยก็จะต่ำลงด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อแรงดันในกลุ่มที่ถูกบังเนี่ยเกิดมีค่าที่ต่ำลงจนไม่เพียงพอที่สร้างแรงดันแบบกลับขั้วไว้ที่ตัวไดโอด ไดโอดก็จะเริ่มนำกระแสนะครับทำให้เส้นทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ยจากเซลล์กลุ่มอื่นก็จะย้ายมาวิ่งผ่านตัวไดโอดตัวนี้แทนนะครับ ดังภาพที่แสดงให้เห็นตรงนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้เซลล์กลุ่มอื่นๆนะครับที่ยังไม่โดนบังเนี่ยสามารถส่งผ่านกระแสไฟฟ้า ข้ามเซลล์กลุ่มที่โดนบังได้ โดยวิ่งผ่านทางตัวไดโอด จึงทำให้ระบบโดยรวมเนี่ยสูญเสียกำลังไฟฟ้าแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับจากกลุ่มเซลล์ที่ถูกบัง โดยการทำงานในลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้กระแสไฟฟ้าในแผงหรือในสตริงนั้นไม่ลดลงนะครับ เพราะว่ากระแสทั้งหมดเนี่ยสามารถไหลข้ามไดโอดไปได้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแรงดันไฟฟ้ารวมนะครับทั้งแผงโซลาร์เซลล์จะต่ำลงบ้างนะครับ เพราะว่ามีกลุ่มเซลล์บางกลุ่มไม่ได้ช่วยเสริมแรงดันไฟฟ้านะครับ เนื่องจากเป็นการถูกบายพาสข้ามไปนะครับ ดังภาพที่แสดงให้เห็นข้างล่างนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง กำลังวัตต์นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างแผงที่บัง และไม่โดนบังนะครับ สังเกตว่าจะมีค่ากระแสเนี่ยค่าเดียวกันนะครับ แต่ว่าฝั่งที่โดนบังจะมีแรงดันที่ต่ำสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่ากระแสในสตริงจะไม่ลดลงนะครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของแรงดันที่อาจจะลดลงบ้างนะครับ เป็นผลให้กำลังไฟรวมที่ได้จากตัวแผงโซลาร์เซลล์นั้นลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการทำงานของตัวไดโอดบายพาสเนี่ยก็ยังให้ผลที่ดีกว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ติดตั้งไดโอดบายพาสนะครับ เพราะว่าแผงที่ไม่ได้ติดตั้งตัวไดโอดบายพาสตัวนั้นเนี่ยกระแสทั้งระบบนะครับจะลดลงนะครับทั้งสตริงเลย จะทำให้สูญเสียกำลังไฟโดยรวมมากกว่าครับซึ่งการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับขณะที่ถูกบังบางส่วนนะครับ ก็จะมีทั้งกรณีที่กระแสไฟเนี่ยอาจจะไหลผ่านนะครับตัวไดโอดบายพาสที่เราพูดถึงกันอยู่นี้ หรือบางกรณีเนี่ยกระแสไฟอาจจะไม่ไหลข้ามไดโอดบายพาสก็ได้ครับ ซึ่งการไหลของกระแสก็จะมี 2 เส้นทางก็คือไหลผ่านกลุ่ม half cell อีกฝั่งหนึ่งหรือไหลข้ามไดโอดบายพาสนะครับ ซึ่ง 2 กรณีนี้แตกต่างกันอย่างไร และจะเกิดขึ้นในกรณีไหน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางเรา สุดท้ายนี้สวัสดีครับ